อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าของ ห้วยง่อม
ถ้าอยากให้ แล้วก็ต้องไปรดน้ำ
ก่อไฟก็ได้
อันนี้คือลง
ใช่ใช่สวัสดิการ เดี๋ยวกลับมาดูว่าสภาพ
ว่า
กลางวันจะเป็นยังไงนะครับ
ฮัลโหล
กลับมาพบกับตอน ที่เราเก็บของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับ กรุงเทพกันวันนี้ อันนี้เพื่อนผม ประโดม เดี๋ยวเราจะ
ทุกคนเรียกดมปี้ครับ
<laughs> โดมพี่ โอเคฮะเดี๋ยวเราลุย กันขากลับนะครับ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศโดยรอบ
จ้ะฮัลโหล
เตรียมเดินทาง
นี่ก็ได้เราลงไปทางเดิมมาแล้วเราไปเลี้ยว พอถึงนี่เราออกลพบุรีก็ได้
ก็ได้
ออกลพบุรี
<coughs> ไม่แต่ว่าถ้าตรงนี้ก็ได้เลยบางก็คือ
วิ่งเส้น
ลงไปปุ๊บลงไปเนี่ยมันเป็นนาแห้วก่อนใช่ป่ะพอนาแห้วเสร็จปุ๊บอ่ะก็ไปเติมน้ำมัน
อ่า อืม
มันจะมีน้ำมันของชุมชนอ่ะ ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็ได้อยู่เสร็จปุ๊บเราข้ามไป อำเภอด่านซ้าย
อืม
แล้วเลาะออกอำเภอชาติการพิษณุโลกแล้วก็ไปออกสายเอเชียก็วิ่งลงยาวเลยทีเนี้ยก็ได้อยู่เหมือนกัน
โอเคงั้นก็เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ก็ลงแต่ต้นๆเลยก็ได้ภาษาเอเชียก็ขับง่ายดี
อ่าใช่
ปั๊มน้ำมันมันเยอะด้วยไง
โอ้พอ
พองั้นถึงกรุงเทพแล้ว
ถึงพี่วสันต์เนี่ยปั๊มน้ำมันอยู่ข้างล่างนี่เอง
ถึงกรุงเทพเลยเนี่ย
ดูดดีเซลไหม
นั่นแหละ
เอ๊ะดูดดีเซลไปใช่ไหม
เออไอมีใครใช้ดีเซลไหมรถคันไหนอ่ะ
ผมแปลงได้นะ
ไปครับเดี๋ยวเดินทางกัน
อันนี้ไว้ไหนเนี่ย
เข้าร่องไปก่อนบอกแกเข้าร่อง เข้าร่องเข้าร่องแล้วให้มันวิ่งได้ก่อน
ขึ้นไปก่อนเดี๋ยว
เขากดปิดไปแล้วมั้ง เดี๋ยว
ได้ รถเสีย
เมื่อกี้มันติด ติดแล้วมันเร่งไม่ขึ้นเหม็นไหม
เหม็นยางอ่ะ นี่ถ้าเป็นหน้าฝนมันจะตาเหลือกเลย
ฮะ
ลงเลยลงแล้ว
เบื่อไม่กล้าไป
ลงไปข้างล่างก็ล้างรถกันดีไหม
ทีเดียวที่บ้านดีกว่า
โชคเดิมนะผมโชคเก่ามันไม่เหมือนกันหน่อยโชคเดิมมันเปรียบเทียบกับโชคเก่า
โชคผมเล็กนิดเดียวเอง
โอ้โหโชคติดรถ
โอ้ยใช้โดรนถ่ายแล้วกันนะ
อันนี้เดี๋ยวหยุดอยู่เฉยๆแล้วไม่ขยับโดนแล้ว
เป็นไงคะ
สุดยอดเลยครับ
โทรศัพท์ไปด้วย
นึกถึงชาวบ้านแถวนี้เลย
โคตรเก่าเลย
ทำไมพืชไร่มันถึงได้ถูกขนาดนี้
ดูสภาพ
เละเลยครับ
แล้วก็โพสต์แล้วก็คิดดูนะสงสารชาวบ้านเขาเลยอ่ะ
เละเลยครับ
ที่เขาทำได้เลยนะโอ้โห
1252เกือบไม่รอด
เกือบไม่รอดทิ้งลม2 3 3เที่ยวแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ ยอดเขาสูงสุด 1,768 เมตร อันนี้ก็เป็นหอดูดาว ณ จุดชมวิวภูทับเบิก เรามาดูว่าอุณหภูมิยอดสูงสุดของภูทับเบิกเท่าไหร่นะครับ ณ เวลานี้ 18 องศา บรรยากาศโดยรอบ
โอเคขอรูปธรรมดาด้วยรูปครับ โอ้ยสวยจัดตรงไหนดีเลย เหมือนเดิมอ่ะ
ทางลงนะครับ เดี๋ยวผมจะจบ EP นี้แค่นี้นะครับ ทริปนี้เราจะจบกันที่ภูทับเบิก บ๊ายบาย แล้วกลับมาพบกับ EP หน้าของเราด้วยนะครับ หรือทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ